ก็จะมา cast map ที่พิมพ์สร้างเองก็ เป็น map ที่ นี่มันอะไร มันเป็น map ที่หวาดเสียวใช้ได้
คือ map มันบั๊กนะครับมันเป็นอย่างนี้เลย
ก็คือมันขึ้นไปได้เลย โอ้โห นี่ฮิปโปชัด
สรุปมันเป็นโปรแกรมหรือมันเป็นฮิปโป
ๆก็เพิ่งเล่นไปเมื่อตะกี้ก็
มีหวังคนปรับเป็นแบบมีชีวิตไม่รอดแน่
เอาไปไหนอ่ะ
ตกลงไปอ่ะว่าแต่
ผมยังมึนกับทางอยู่เลยเนี่ย เพราะต้นไม้มันบัง
อย่าสงสัยนะคะว่าหางว่าหางนี้คือไม่ใช่หางจิ้งเหลน
เอ้ยอ่ะ ฟึด ติด โอเค โอ้โหเป็นมีชีวิตนี่จะรอดไหม ตกตรงนี้ไม่ตายนะตกตรงนี้ไม่ตายแต่ถ้าตกข้างบนอ่ะเดี๋ยวคุณดูนะครับข้างบนนี่เกือบถึงฟ้าเลย
ไม่รอดได้หรอกถ้าตก เกือบถึงฟ้าแต่เห็นก้อนเมฆของตัวเองที่สร้างขึ้นมางอ
ตึ๊ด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 
ซึ่งถ้าถ้าคน
ตึ๊ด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 เกือบตกเกือบตก
ถ้า ว้าวถ้าทุกคนเห็นเห็นเป็นคนเดินบนสะพานนะครับอย่าสงสัย
กระโดดตบมันได้ครับ
ใกล้ ใกล้ใกล้ใกล้ถึงจะ ใกล้จะถึง สะพานสุทัศน์สุทัศน์แล้วนะครับ
ตรงนั้นไม่ใช่นะครับมันจะเป็นทางตันให้เรากระโดดไปตบคนให้หัวหลุด
ไม่ใช่ คนละคน
โอเคตรงนี้เริ่มหวาดเสียวแล้ว
นี่ครับ
ถ้าขึ้นชีวิตจริงมันมันไม่มันไม่กลายเป็นกระเทยกันหมดเลยเสียวอย่างนี้
จุด กรีดแตกลาด ลาดตรงนี้แน่นอนอ่ะเออ
โห โอ้
นี่ผม
โห
ที่ผมเพิ่งจะนึกนะคะว่าผมจะทำเป็นรถไฟแต่ผมไม่อยากทำผมอยากให้คนเดินมากกว่า
โอ้ เหลือไปจังอะ
มีหวังถ้าถ้าถ้าเราไปใดอยู่ในเนี้ยมีหวังเดินไปทีเดียวเป็นตะคริวแน่
ไม่เป็นตะคริวหรอกมันต้องดูพื้น นี่ครับดูสะพานนะโคตรกวนนะเหมือนจะขึ้นไม่สุดถึงสักที
เหมือนเหมือนเราจะขึ้นสูงแต่ที่ไหนได้มองไปตรงข้างล่างมันนึกว่าไม่สูง
เอาแหละ ตรงนี้มีแต่กับดักหลอกควายนะคือคือมัน คุณต้องกดชิปดูนะ นี่ครับเดินลงปกติก็ได้เว้ย ดู เร มี ฟา
แต่เล็ก
จะจะโอ้โหชนะแล้ว
ดูข้างล่าง
โอเคต่อไปคือตาพีมเล่นเนอะ โคตรเสียว
ทำไมพี่เอาไม่อันนั้นน่ะทำไมพี่เอาไม่ลงน้ำมันมีลงมันมีให้ลงน้ำอยู่ทำไม
เย้ มันเสียวจริงนะ ไปพีมตาพีมอะ
ว้าวขึ้นไปบนรถตัว ไม่ไม่ครับ
ระหว่างนี้ก็กดถูกใจ
นั่นมันอะไรนั่นน่ะ
กดถูกใจ ลูกของแดง ไหนวะ ไม่มีใครกดกดเองเลย
มี มีฮิปโปโปเทมัสด้วยนะ นั่นไงมีทุกคนแล้ว อะไรนะครับโทรศัพท์
จะยิงคนไหม มามามาเดี๋ยวพี่สอยคิวไว้เลย
ยิงคน ยิงเข้าตูด พอแล้วพอแล้ว
ปึกกลางกระโหลก
พอแล้วพอแล้ว
โอเคหยุดปัญญาอ่อนแล้วไปต่อ พีมอย่ามาดักอนาถตรงนี้นะ
แค่ตรงนี้แค่ตรงนี้ก็จะอันดับมันนานแล้วแค่ตรงนี้ก็จะเสียวแล้ว
นั่นมันมังกรหรือฮิปโป
มันก็ยิปโปขนาดเดียวสิ
มึงยังไม่โหลดศูนย์เจ็ดสิบเจ็ดโอ้แพ้แล้ว
โอ้ เฮ้ยยังไม่ต่อให้
โอเคแพ้แล้วนะครับไม่อะไม่อะโอเคตาผมคนละคนละสามตานะครับ
เร็ ว
ก็ตาผมก็ตาพีนี่ผมจะไปแบบอนาถเหมือนเดิมแล้วอุ้ยตกเลย
โอ้ เร็วเกินไปเปล่า ฮิปโปโป
อิว ตายซะ
นี่มันโดนดิกี่ดอกแล้วไอ้คนเนี่ย เดี๋ยว
พี่ยิงไดโนเสาร์ ยิงฮิปโปของพี่เหมือนฮิปโปสีฟ้า โอเคนะครับตรงนี้ก็สามารถทำทางแล้วขึ้นได้แม้แต่เป็นเด็กผมก็ไม่เว้น
แม่งโหดร้ายทารุณกับเด็ก
แม้แต่อยู่ใกล้ๆผมก็ยิงอัด
ทุกคนครับอย่าไปเชื่อนะครับถ้าถ้าเขามีน้องเมื่อไหร่เขาตายแน่นอน
โอ้ มันตกที่เดียวกันกับพี่ ไม่
อันนานเลย มา
What the fuck
โอ้ยจะตายเพราะตรงนี้นี่แหละแค่แค่กระโดดตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยกระโดดแค่ตรงนี้ไม่เป็นไร
แน่ใจ ไม่นำเลยเมื่อกี้ผมแกล้งพี่ ฮิปโป
ไม่แน่ได้การพบเจอของฮิปโปแล้วพี่ว่าอย่าไปมองหน้ามันเลยมองหน้านะทำให้เราเสียสติ เพราะหน้าไม่ควรจีนมาก
หน้าแม่งน่าตบมาก
ตบแล้วทำให้เราเสียสมาธิไปโคตรเยอะ
หน้ามันเหมือนเด็กอ้วนเป็นเบาหวานเลย อ้าวทีมทำไมมาตกที่เดิมอย่างเงี้ยเนี่ยไม่พัฒนาตัวเอง โอเคอันนี้คือรอบสุดท้ายของผมแป๊บนะขอนอนก่อนฝนมันทำเราแหลกอะเลยตกแถวนี้ตลอดเลย
ฝนเลยไม่จะหยุด
อาศัยย่ออาศัยย่อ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 
สงสัยสงสัยพระเจ้าคง
ใส่ย่อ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 
สงสัยพระเจ้าคงจะกินน้ำศพ
สงสัยจะลงโทษอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงรีบปิดได้แล้วเออนอนได้สักทีเดี๋ยวกู
โอเคตื่นมากับบรรยากาศที่กระตุกโคตรๆโอเคเต็มตัว
คุณจะรอดหรือไม่
อันแน่อันแน่มีกับดักก็ทุบทิ้งเลย
ไม่ใช่
มาทำลายแมปโดยเฉพาะ ไอฮิปโปตายซะ
ยิงโลตาแตก น้ำมันไฟนะพี่อ๊อฟ
อ่ะจริงดิ
จริงอ่ะ
อ่ะจริงดิ
กระติงอ่ะ
อ่ะจริงดิ
โอ้ยตุกแทงเข้ารูดา
โอ้ โอ้โหหน้าจอนี่ถึงกับสั่น
เดี๋ยวก่อนนะ
บาวฟาร์ม
ว้าวว้าว
สามารถเก็บ แต่ผมไม่เคสอันนี้นะ
มาไม่ถ้าถ้าพี่อ๊อฟเขาแพ้
อาจอาจอาจ โอ้โหมาถึงตรงนี้แล้วทางมาเลยนะ
กีด้านเล็กแม่งกวนตีน
ด่านนี้แม่งกวนโอเคจะผ่านไปได้ไหมเอ่ย เอ
เสียตูมากทีเดียวเขายืนเขายืนที
อ ไอชิ
โหขึ้นฟ้าแล้วทีเดียวก็จูจะหลุดตัวแล้วเนี่ยเสียวมากนั่นนั่นนั่นมันยังยิงมันยังยิงเลยยิงนั่นแหละ
ยิงรัวๆ อืม ไม่ได้แดกรอบสุดท้ายก็ขอสักหน่อย
สักหน่อย เออเอาสักหน่อย
ระเบิดมาดิทนไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ อย่าอย่าอย่า
ยิงเลสโตน โอ้โหผมกากธนูขนาดนี้เลยเงินนี่ โอ้โหเชีย ห้อง
ฮะ ได้ยินนะ
จำได้ไหมครับในรายบาวฟาร์มนะครับ ปู่ของเราคือครูแล้วเขาก็รวยรวมกันเป็นครูรวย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 
ครูรวยครูควย
ครูรวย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 
เมื่อผมจะเห็น obsidian <laughs> สีดำๆไม่ใช่ obsidian นะครู
อันเป็นเหมืองอะ โอเคแล้วมาถึงสะพานนี้ก็เกรียนคนนิดนึงก็ทุบทิ้งได้เลย
แล้วมันจะขึ้นได้ไหม
อุ้ยชิบหาย
แล้วมันจะขึ้นได้ไหม
โอเคแต่ก็ก็แค่ต่อทางมาแล้วก็นิสัยเสียใหม่ก็ทุบสะพานไปเลย
เฮ้ย
โอเคโอเคกลับไปอึดกลับไปอึด
ต่อยดูดิ เออ
อุ้ยชีพแล้วชีพแล้วโอเคขึ้นได้
ถ้ามึงไม่ต่อยนะมึงก็ตายแน่เลย
โดเรมีฟาซอนลาทีรอเราอยู่ข้างหน้า
มันรอเราอยู่ข้างหน้าหรือเราอยู่โดยอยู่ข้างหลังหมดแล้ว
โอ้ เห็นอะไรยิงหมด
เฮ้ยเดี๋ยวมัน โอ้ยพี่ผมยิงตรงนั้นได้เลย ไป เดี๋ยว
ขออีกสอง เอาห้าเป้าเลย
เดี๋ยวว่า ไม่มันทำลายแมปตัวจริงๆเนี่ย
เดี๋ยวดูนะผมจะทำอะไรที่ไม่คาดคิดให้ดู
โห เดี๋ยวก่อนนะ ตูมันไม่ได้บอกให้กระโดดนะเว้ย นั่นนะมึงก็แพ้นะ
จะกระโดดไปนั่น กลับดีกว่า แล้วจะกลับได้ไหมวะ
โอ้โห
ทาซาน
โอ้เมื่อกี้กับหลุนแล้ว
ว้าว
เดินธรรมดาได้แล้วครับ
โอเคเดี๋ยวดูเรมีฟาซอนลาทีเรตู จูจะจะจะ
อ้า
เดี๋ยวมานะครับตัด